มีอาการร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืน หงุดหงิดง่าย ประจำเดือนมาแบบกระปิดกระปอย นอนไม่หลับต้องมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าใครเคยมีปัญหาแบบที่สุดาพูดมาข้างต้น สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ SUDAPAPAY นะคะ เจอกันแบบนี้แปลว่าสุดามีไอเทมดีๆเด็ดๆโดนๆมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมหรือว่าวิตามินสำหรับคนที่อายุ 35 บวกแบบสุดาค่ะ ใครมีอาการแบบนี้ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ มีอาการร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืน หงุดหงิดง่าย ประจำเดือนมาแบบกระปิดกระปอย นอนไม่หลับตอนคืนชอบเป็นไข้ ต้องมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าใครเคยมีปัญหาแบบที่สุดาพูดมาข้างต้น ตอนแรกนะคะ เราเห็นแม่เป็นค่ะ แล้วก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ นี่มันคืออาการอะไรกันแน่ จนเราไป search มา มันคืออาการเริ่มต้นของอาการวัยทองค่ะ อาการแบบนี้นะคะสามารถมีได้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพศหญิงหรือเพศชาย แต่ในเพศหญิงนะคะ ก็จะมีอาการที่พบเห็นได้มากกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะที่ทุกคนจะต้องมีอาการนี้ แต่การที่เรารู้จักวิธีแก้ปัญหาหรือว่าช่วยลดอาการเหล่านี้นะคะ ให้บรรเทาลงให้น้อยลงถือว่าเป็นเรื่องดีเลยค่ะ อย่างสุดาเองนะคะ เคยเห็นคุณแม่เป็นก็เลยไปศึกษามาค่ะว่า เอ๊ะจะมีตัวไหนบ้างนะที่จะช่วยทำให้อาการเหล่านี้หายไป จนเราไปเจอค่ะว่าการรับประทานวิตามินหรือว่าอาหารเสริมนะคะ ที่เกี่ยวกับการปรับสมดุล ปรับฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ แล้วก็เลยซื้อมาให้แม่ลองรับประทานดูจนตอนนี้นะคะ เราอายุมากขึ้นแล้ว เราก็เลยเอามาทานเองบ้างค่ะ สุดาไปเจอตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Mega We Care ค่ะ ชื่อว่า Femosa ใน 1 กล่องนะคะ เขาจะมีทั้งหมด 30 แคปซูลค่ะ ตัวแคปซูลเขาจะเป็นแบบ softgel นะคะ ซองเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัว softgel ก็คือจะเป็น softgel แบบสีม่วงๆแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 แผงก็คือแผงละ 10 เม็ดค่ะ ตัว Femosa ของ Mega We Care นะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนผสมทั้งรากและเหง้าของต้น black cohosh ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะไปช่วยปรับสมดุล ปรับฮอร์โมนให้เป็นปกติค่ะ แล้วก็ช่วยลดอาการวัยทองด้วยวิธีการรับประทานนะคะ เจ้า softgel Femosa ก็คือรับประทานวันละ 1 แคปซูลค่ะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าทานไป 3 เดือนติดต่อกันก็คืออาการลดลงมากๆเลยค่ะ กลางคืนนะคะจะหลับสนิทเลย ไม่กระสับกระส่ายพวกอาการหงุดหงิดง่ายก็จะน้อยลงจริงๆค่ะ รู้สึกแบบจิตใจดีเหมือนได้วิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ ใครไม่เชื่อต้องไปลองทานนะคะสำหรับใครที่กังวลว่ากินแล้วจะอ้วนหรือเปล่า ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าตัวนี้กินแล้วไม่อ้วนไม่บวม ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เหมาะสำหรับสายรักสุขภาพนะคะ จะซื้อมาทานเองแบบสุดาหรือจะซื้อฝากคุณแม่คุณน้าคุณอาก็ได้หมดเลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็ยังหาซื้อได้ง่ายด้วยตามร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าร้านบูธวัตสันพวก drugstore ในห้างตามซูเปอร์มีหมดเลยค่ะ 1 กล่อง 30 แคปซูล สุดาได้มาในราคา 500 บาทนะคะ ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครอยากตามไปตามกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ สุดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้มีไอเทมดีๆ เด็ดๆโดนแบบ Femosa Mega We Care แบบนี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากติดตาม SUDAPAPAY Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ